สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคันสุดขั้วครับรายการที่จะพาคุณไปพบกับคันสุดขั้วและชีวิตสุดขั้วของใครหลายคนครับ
ใช่แล้วนะคะพบกับพวกเรานะคะอาตามภกิดา
ชายชินชนะเพชรชินภัทรครับผม
วันนี้นะคะก็จะพาไปพบกับคันสุดขั้วคัน นี้ไม่ใช่คันนี้ค่ะข้างหลังนี่ค่ะสีเหลืองคันใหญ่ๆนี้เลย
อันนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครอยากจะพบเท่าไหร่นะครับ
เออถ้าพบแล้วจะเกิดความวุ่นวาย
พอโทรมาทีต้องมีเรื่องอ่ะ
เออใช่
นะครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีดับเพลิงดาวคะนอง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 นั่นเอง
นั่นแหละครับ
นะแล้ววันนี้เราจะพามาพบกับรถต่างๆที่เขาไปช่วยเหลือคนไปช่วยแบบว่าช่วยเป็นฮีโร่เลยนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบเป็นพระเอกไปช่วยคนที่เดือดร้อนเลย
อืม นี่แหละครับลูกผู้ชายตัวจริงตัวจริง
ใช่แล้ว
เฮ้ย เราไม่ได้สปอนเซอร์เขาไปพูดเขาทำไมนะ <laughs> ลูกผู้ชายตัวจริงเออแต่แต่นี่ก็ลูกผู้ชายตัวจริงแน่นอนครับ
อะไรอ่ะ รู้ใจตัวจริง ลูกผู้ชายแน่นอนนะใครเดือดร้อนต้องเรียกเขาเลย
นะ เออ ครับผมครับ
Yeah, I got a good heart. I was born on beat, that's a good start.
เดี๋ยวจะไปพบกับ พวกพี่ๆเขานะข้างในเลยดีกว่าครับผม ไปสิปะ
อ้าว
อ้าว ผมก็เดินกันมาข้างในพี่มาโผล่ตรงนี้ซะงั้น
พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะอ้าวมามามาพบกับพี่เขาดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนนี้คือพระเอกนี่เองแนะนำตัวเองหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายทีคาโสภีนะครับชื่อเล่นชื่อเข็น
ชื่อเล่น เคนธีรเดช
เข็นครับ
เคนไม่ใช่เคนนะ
เข็น เข็นฆ่าครับ
โอ้ยเคนค่ะชื่อโหดเลยทีเดียว
อืม ใครตั้งครับเนี่ย
ปู่ตั้งให้
เอออ่ะ
มันแปลว่าอะไรครับโทษที ไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมาย
เออ
อ่ะพี่เคนพี่เคนทำหน้าที่อะไรอยู่ที่นี่คะ
อ่า เป็นนักดับเพลิง นักกู้ภัย
นักดับเพลิงและกู้ภัย
อืม
นะอ่ะ อ่ะพี่บอกเป็นนักดับเพลิงกับนักกู้ภัย ขอถามคำแรกเลยว่าคำว่านักกู้ภัยของพี่เนี่ย ทำอะไรได้บ้าง
ก็ดับเพลิงก็ถือว่าเป็นการกู้ภัยอย่างหนึ่งอ่าช่วยเหลือ
ดับเพลิง
คนติด ตกท่อ
ตกท่อ
หรือว่าตกอยู่ในหลุมช่วยขึ้นมา
เออเนี่ยตกหลุมบ่อยแล้วเนี่ย
ตกหลุมรักกันนะแหมของดีๆที่ส่งมาให้กันบ้างนะไม่ไม่
อ่า
อ่ะ
ค่อยไม่ค่อยเจอนะ
กู้ภัยตกท่อตกหลุมอะไรต่างๆ
อ่าช่วยแมวแมวติดอยู่บนต้นไม้ก็ไปช่วย
อ๋อช่วยแมวด้วยเหรอ
ช่วยแมวหมาตกน้ำ
เออคนตกน้ำ
คือ เรียกว่าทุกอย่างที่เป็นภัยว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วครับ
ทุกอย่างเห็นเห็นเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอะไรนะ
อืม
มีต่อมีผึ้งไปจัดการหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออนะกู้ภัยอะไรที่เป็นภัยอะทุกอย่างพี่เขาไปช่วยได้หมดเลย
อ่ะคุณเคนครับอย่างเงี้ยต้องฝึกไหม
เออทำทุกอย่างเลยอะ
ช่วยหมาช่วยแมวช่วยคนมันต่างกันไหมมันมันมันต่างกันนะผมว่าเออ
เออทักษะมันต้องต่างอยู่แล้ว
ต่างครับต่าง
ก็ต้องฝึกมา
แล้วแล้วพี่ไปฝึกยังไงอะ
ตอนผมฝึกผมฝึกสี่เดือนเกี่ยวกับ
ค่ะ โอ้ย
ดับเพลิงและกู้ภัย
ครับ
ฝึกสี่เดือนนานมากเลยอะ
นานมากครับ
แสดงว่าฝึกทุกอย่างคือตอนที่ฝึกนี่เขาสอนให้ทำทุกอย่างเลยเหรอะคะ
สอนครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้สอนเหมือนกันครับแต่ก็คือ
ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วย
ประสบการณ์ด้วย
เฮ้ยต้องอาศัยประสบการณ์แบบสดๆเลยทีเดียวนะ
คือทีมงานฝากถาม ผมผมว่ามันแปลกๆอยู่กับการที่ช่วยหมากับช่วยคน
ต่างกันไหม
ต่างกันยังไงครับพี่จะบอกว่ามันเป็นหมากับคนมันต่างกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าอ่า
สมมติหมาประสบภัย
ต่าง หมายว่าประสบภัยก็คือ
กับคนประสบภัย
เอาการขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
หมาพูดไม่ได้หนึ่งละ
หมาหมาพูดไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
ต้อง
เออ
ใช่
เป็นคนช่วยแจ้งมาอีกที
เออใช่ใช่
ครับ
ว่าอ่ามีลูกหมาตกน้ำอ่า
อ๋อ
ขอกำลังไปช่วย ขึ้นมาจากน้ำ
อ๋ออะอย่างเช่นคนโดนรถชนหรือว่าหมาโดนรถชนแล้วทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตมันก็ต้องต่างกันแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เออเนาะเพราะว่าคนเนี่ยจะบอกได้ว่าเนี่ยเจ็บตรงไหนเป็นอะไรยังไง
ใช่
แต่หมาก็จะไม่สามารถพูดได้มันก็มันก็เหมือนกับคนที่สลบนะอย่างนี้เหมือน
ความ
อ่า
กันไหมคะ
ความสำคัญต่างกันไหมให้ความสำคัญต่างกันไหม
ต่างกันไหมก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันนะครับ
นี่
ต้องให้ความสำคัญเท่ากันใช่ไหมคะ
เป็นไงล่ะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ออกไปแล้วเราพยายามช่วยให้ได้
ถ้าคนกับหมานอนบาดเจ็บคู่กันอ่ะ
ก็ต้องคนก่อน
เออก็เป็นธรรมดาต้องช่วยคนก่อนอยู่แล้ว
แต่คือกำลังมีพอที่สามารถถ้าจะช่วยพร้อมๆกันได้ก็ช่วยกัน
ช่วยทั้งคู่ได้ก็ช่วยอ๋อโอเคถ้ากำลังน้อยก็ช่วยคนก่อน
เพราะว่าผมทำงานเป็นทีมกันอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าผมเก่งคนเดียวผมก็ต้องมีทีมงาน
ต้องเก่งทุกคน
ใช่ช่วยกัน
ออกไปครั้งหนึ่งเนี่ยไปช่วยกู้ภัยครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นอ่า ไฟแบบปกติไฟไหม้แบบปกติธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
<laughs> มันมีแบบพิเศษหรือเปล่า <laughs> นี่ผมไม่รู้นะ
แบบไม่ปกติอ่ะแบบว่าอลังการ
เออ ออกไปเยอะมากมายแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับ
หน่วยหนึ่งเนี่ยครับ
อ่าสถานีนี้มีกำลังประมาณหกสิบนายณตอนนี้
โอ้เยอะ
ครับ
อ่าก็สลับเปลี่ยน
เยอะค่ะ
อ๋อเป็นเวรกัน
กันพักไปใช่
หกสิบนายนี่อยู่ที่ไหนบ้างคะอยู่ที่นี่หมดเลยเหรอ
ก็อยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
ก็ ละแวกบ้านที่อยู่โซนแถวนี้ด้วย
อ๋อก็เหมือนกระจายอยู่ตามบ้านอะไรก็มีเหมือนทุกคนจะต้องมีวิทยุสื่อสาร
ใช่ ใช่ใช่
ไว้คอยแบบว่ารับเหตุได้โดยทันที
ใช่
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วต้องจะต้องทำไงต้องต้องกินอยู่หลับนอนตรงนี้เลยไหมคนที่เป็นเวรอยู่
ใช่ครับก็คือกินอยู่หรือไม่ก็บริเวณนี้ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้อืม
เออ เฮ้ย
เออก็มีก็มีเคสเหมือนกันว่าสั่งข้าวกินอยู่
เดี๋ยว
ครับ
เออเออ
อ่ามีเหตุกดกิ่งได้ยินฝั่งตรงข้ามได้ยิน
เพิ่งกินเลยป่ะเพิ่งกินเลยป่ะ
นะ กำลังกินอยู่ก็บอกว่าป้าเก็บไว้ให้เดี๋ยวมากินทีหลัง
กำลังกินเลย
แล้วก็วิ่งเข้ามาเปลี่ยนชุด
คือทำงานเสร็จแล้วมากินต่อ
ใช่
เฮ้ย
คือคือถ้าเกิดมีเหตุจะต้องมีกิ่งเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วเราก็ต้องรีบวางชมวางช้อนทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อนตีถ้าเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
นะก็ก็เร็วที่สุดนะครับ
เรียกว่าขี้หักขำในกันเลยทีเดียว
อุ้ยน่าสงสารอ่ะ
รู้สึกว่าแบบหลากหลายนะการกู้ภัย
งานเยอะ
มีเคสไหนที่แบบไม่อยากทำเลย แบบ
เออพอเคยไปทำมาแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าอุ้ยไม่เอาอีกแล้วอ่ะ
เออ เคสนี้แม่งแปลก ไม่ไหวแล้วไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้าที่แล้ว
ใช่
มันจริงๆมันก็ใช่หน้าที่นะครับแต่คือถ้าถ้าให้เลือกได้
ใช่หน้าที่ แต่ความรู้สึกความรู้สึกเอาความรู้สึกแบบโอ๊ยฉันไม่อยากไปทำแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีไหม
อ่า อ่ามีครับ
สักตัวอย่างหนึ่ง
มีครับก็คือไป ตีต่อก็คือเผารังต่อครับ
ดีต่อ อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเผาบ้านเขาอะครับ
อ๋อ
อืมก็เลยไม่อยากทำ
เราเป็นดับเพลิงใช่ไหมเราเป็นดับเพลิงเราจะเอาน้ำไปดับไฟแต่ว่าเนี่ยไปทำลายต่อทำลายต่อคือมันตีไม่ได้ถ้าตีก็กระเจิงกันหมดเลยก็เลยก็ต้องไปเผา
ใช่ ใช่
แล้วทีนี้เราจะไปเผาได้ไงอะใช่ไหมเราเป็นดับเพลิงความรู้สึกพี่เขาแบบว่า เหมือนไปเผาต่อใช่ไหมคะ
เหมือนเผาบ้านครับก็คือการเผาต่อครับก็คือเป็นเหมือนกับเป็นการทำลายชีวิตเขาอะครับ
ค่ะ อืมเพราะปกติเราไปช่วยชีวิต
ใช่
โอ้นะ
ก็คือทั้งทำลายชีวิตเขาด้วยแล้วก็เผาบ้านเขาด้วย
แล้วก็ เออเพราะปกติไปช่วยเขาแล้วอันนี้
อ่าช่วยก็คือก็คือ ช่วยจากบ้านเขาไม่ให้เกิดไฟไหม้
ครับ
แล้วก็ช่วยชีวิตเขาออกจาก
เออ
เกิดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
แต่อันนี้ไปทำลายทั้งบ้านทำลายทั้งชีวิตเลย
เกิดจากอะไรครับถึงถึงมาทำตรงนี้
เอ่อเริ่มแรกนะครับเป็นที่บ้านอยากให้รับราชการ
ครับ
ก็เลยสอบมา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ติดแล้วก็โดนขโมยเปิด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มอยู่ในสายเลือดแล้วเป็นจิต
อ่า
เออ
วิญญาณแล้ว
แสดงว่าตั้งใจทำอาชีพนี้มาตั้งแต่แรกเลย
อ่ายังไม่ถึงกับว่าตั้งใจตั้งแต่แรกแต่คือพอเข้ามาอยู่ปุ๊บ
ค่ะ
คือได้ช่วยเหลือคน
ค่ะพอพี่เขาได้ช่วยเหลือคนแล้วพี่เขาเลยรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็เลยเหมือนกับรักอาชีพนี้ไปเลย
ใช่
ใช่ไหมคะเออแล้วเราคิดจะทำตลอดชีวิตตลอดที่ตัวเองจะทำได้หรือเปล่า
ใช่
ตลอดไปเลยนะ
ถ้ายังมีกำลังอยู่
เออโอ้ยโอ้ยหล่ออ่ะโอ้ยหล่อขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
นี่จริงๆอะตอมก็มีความฝันนะครับฝันฝันเมื่อก่อนนี่เด็กๆนี่อยากทำงานเกี่ยวกับการบินนะครับ
อะไรคะเป็นแอร์เหรอ
ขายตั๊กแตนทอดครับ
แล้วก็นึกว่าเป็นแอร์
นี่นี่คนนี้คนนี้อยากทำ
มีมีลานบินเป็นของตัวเองด้วย
ยังไงครับ
มีลานบินเป็นของตัวเองด้วย
ยังไงครับยังไงยังไง
เห็นกันอยู่อ่ะ เอาหมวกปิดอยู่ได้
เฮ้ยไม่ใช่
Trash talking and the people it was to. And the people that started it just like you.
ครับกล้องไหนครับเนี่ย <laughs> อย่างนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะรบกวนคุณคุณเข็นนะครับพาไปดูรถคันสุดขั้วของเราวันนี้เลยดีกว่านะครับรู้สึกว่ามีหลายคันเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ
อยากรู้แล้วว่าอาชีพที่พี่เขาบอกว่าถอนตัวไม่ขึ้นเลยเนี่ยรถจะสุดขั้วขนาดไหน ไปดู
ไปครับ
It was two. And the people that started it just like you. Try to give you warning, but
จริงจริงกี้ก็ เมื่อก่อนก็อยากรับราชการนะครับอยากทำทำงานเกี่ยวกับศาลครับ
สารอะไรคะ
ศาลเข่งขายครับ
ทำลายผู้ว่าจ้างนิดนึงนะคะ ไปดูคันสุดขั้วกัน